สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของน้าเอนะครับ น้าเอเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งครับ เป็นคนที่ถืกเลขประจำ ล่าสุดนี้เพิ่นมาตัดผมนำพอลลี่ก็เลยได้โอกาสขอแนวทางนำเพิ่นนะครับ ขอเทียสิได้พี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ลองติดตามว่าเฮ็ดจังใดจังใดนำเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีอยู่ ฝันเห็นตำรวจจับนะครับ ตัวใดก็ลองไปติดตามกันเลย เอฟซีเนี่ย หมอรวยก็หาเลขบ่เก่งก็อาศัยพี่น้องนี่ล่ะ ใส่พี่ใส่น้อง ใส่ญาติโหญาติธรรมนี่ล่ะเนาะ นะครับ น้าเอลาวเป็นคนใจบุญสุนทานเด้อนะครับ เพิ่นก็เป็นคนที่ฝันแม่นผู้หนึ่ง ได้ยินข่าวซื้อรถเงินสดนะครับ เงินเลขว่าซั่นนะ นะครับ รถจนบ่มีหม่องจอดแล้ว ถืกแต่เลขหลาย <laughs> เอานะครับ ได้ส่ำนี้ล่ะนะครับ เพิ่นก็อยากอายนะครับ
ไปหาแต่พี่น้องละ
เด้อ
เฮ้ย แนวดีกับปาเต้ ปาเต้
<laughs>
พอมีกำลังใจแล้ว เอ้า คนเฮาอยู่ได้ด้วยกำลังใจและความหวัง
แม่น แม่นครับ
ว่าล่ะ เอาเฮ็ดหยังอีก แม่สร้างไงนี่
มันบ่มีหลังคาเด้ มันต้องใส่หลังคารุ่นเลียนเข้าเลียนออกของเพิ่น
โอ้ย
เงินเลขหลายๆก็ไปใช้บ่เงินเลขก็ลีก็ได้
ทีนี้นี่ถืกเลขดูอยู่นะ
ถืกดู
แจกแต่เด็กน้อยละวันนี้
แจกแต่เด็กน้อย ขนม
ขนมเด็กน้อยว่าต้องเอาเด็กน้อยมาล่อแล้วแบบนี้
<laughs>
เด็กน้อย 4 ขวบ 5 ขวบนี่กำลังอ้อยเอาเงินพ่อยี่ลีดีแล้ว
<laughs> ว้าว สีกากรอบซ้ำไหมเรา
โอ้ย แล่นหนีตั้งแต่ได้สินซื้อหมดแล้วเนาะ
<laughs> นะครับ
ไป ไป เว้ามัวหัวฮ้วนไป
มาหัวหัวมันเนาะ เอาทีเนี่ย ความฝันนี่ฝันมาได้ครับ
อะหยังอีก อีกแล้ว อีกแล้ว
มันจะผ่านมาคอกว่าคักไกลไหม
โอ้ย ก็ยังว่าฝันว่าตำรวจแล่นจับผู้ร้าย แล่นนำก้นมาพานมาเจ้าของไป มันโดดลงสา ตำรวจเนี่ยไปคุบเอาในสา แล้วก็พานเจ้าของกลับขึ้นไป เออ ก็เลยตีว่าเป็น 191 เกี่ยวกับตำรวจ ก็ว่าจังซี่
เออ แต่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่ เขาให้ตัวไหนมาบัดน่ะ
เอาไปซื้อบอกว่า 191 แต่ว่าเขาให้ พอจ่ายเงินแล้วเขาเอาใบเดียว บัดนี้เขาเลยว่า เอ้า เจ้าบอกข้อย 15 บ่แม่นติ ว่าซั่น ใบหนึ่งนั่น ก็เลยเอิ้นเขาเจ้ามาสองใบ
แล้วเอาสองใบเลย
อย่างละใบละ
อย่างละใบเนาะ
เออ เขาเจ้าว่า เอ้า หามันถืก หามันมีโชค ว่าซั่น เออ เอา แค่นั้นล่ะ
มันก็คิดได้สองอย่างเนาะ หนึ่ง เฮามีดวงเขาเอามาให้เฮา
แม่น
ครับ ไปขายอย่าขาย
แม่น
แค่ที่สองอย่างนี่แล้วเนาะ
เอา เออ เฮ็ดจังไดเนาะ เอา
เอาตัวคนอยากใส่มือมาหาดวงให้เด้อ
แม่น
หาถืกรางวัลที่หนึ่งแม่ค้าว่าเราได้เห็นคลิปเนี่ย
แม่น
<laughs> เป็นไงดอกจักแสนหนึ่ง
ซื้ออยู่ ธ.ก.ส. ล่ะ แม่ค้าก็ซื้อกันดีๆอยู่
เด้ ซื้อกันประจำ
เออ เนาะ เห็นมาหน้าตีว่าซั่นว่ะ
เออ ถืกรางวัลที่หนึ่งมันจะได้จักดอกเนาะ
โอ้
นะครับ
บ่ฮู้ดอกคันเฮาบ่ว่า
เออ เพราะหกตัวเนาะ เขาอาจจะจับได้เลขท้ายเนาะ
เออ เลขท้าย
เออ นะครับ ก็
แต่ว่าก็อยากถืกอยู่ มันที่เป็นยังไงได้ยินเขาว่าถืกแล้วอันหยังก็
รางวัลที่ 1 เด้อ
ฮ้องคับบ้านหรือว่าที่กึบไปเลยหรือไปฟื้นโรงพยาบาล
โอ้ย หมอรวยเป็นคักแนวอื่นเลยข่อย ไม่เอ
อยากถืกเบิ่งอยู่
ถ้าหากข่อยถืกสองตัวสามตัวข่อยจะบ่มีไว้เสียงข่อย
ได้ยินแต่เขาเจ้าสร้างคอนเทนต์กันนะแม่ว่าถืกเลขแล้วอัน
อันดับแรกก็มี
ฮ้องแล่นอ้อมบ้านนะแม่ บางคนก็ไปฟื้นโรงพยาบาลนะแม่ อยากถืกเบิ่งอยู่ มันนี่เป็นอาการแบบใดนั่นนะ
เออ เนาะ
มียายหนึ่งเราถืกรางวัลที่ 1 พอถืกปุ๊บแล้วบัดนี้เราดีใจหลาย
ซอกเลย
ช็อกไปเลย
นั่น
ผู้ที่ได้ใช้แค่นั้นแม่นผู้อยู่นำ
อยากถืกเบิ่งอยู่
ครับ
ที่เป็นแบบใด
อันพอลี่อันเที่ยวหนึ่งแหม ช่วงหนึ่งเนาะ อันก็ได้ยินเพิ่นเว้าสู่กันฟังอยู่ พอดียายหนึ่งลาวถืกรางวัลที่ 1 ลาวป่วยอยู่โรงพยาบาล วันนี้อันทางลูกหลานก็ย้านยายช็อก พอลาวซื้อลอตเตอรี่ไว้มันถืกรางวัลที่ 1 ก็เลยนิมนต์หลวงพ่อไปเว้าให้ หาหลวงพ่อเว้ามันสิดี เพิ่นสิบ่เป็นหยังอะนะ เนี่ยหลวงพ่อก็เลยไปยามยาย ยาย ยาย ว่าซั่น เจ้าเป็นจั่งใด ไข้ไปไข้อยู่หลวงพ่อ ก็โซนไปโซนมา หลวงยาย ว่าซั่น ถ้าเกิดเจ้าถืกรางวัลที่ 1 เจ้าเฮ็ดได้ล่ะยาย ข้าน้อยก็สิแบ่งหลวงพ่อครึ่งหนึ่งล่ะ ข้าน้อย ว่าซั่น หลวงพ่อช็อกเลย <laughs> เป็นหลวงพ่อช็อกต่อแทนนะครับ โอ้ย บ่แม่นยายเด้ ที่แท้เป็นหลวงพ่อเนาะ อันนี้ก็มุกตลกเด้อนะครับ
แต่ก็อาจจะเกิดจริงๆ ได้
เออ เด็ก
ในสิ่งที่บ่คาดฝัน
เนาะ นะครับ เอาซะละครับนะ เอ แล้วก็ฝันเด้อนะครับ ฝันว่าตำรวจไล่จับผู้ร้ายนะ ตำรวจมาสองคนโดดลงสระน้ำนะครับ ตำรวจก็ลงไปเอาจับคือกันครับ
จับได้พร้อม
จับได้พร้อมเนาะ
อยากเห็นเหตุการณ์พร้อม
เออ เห็นเหตุการณ์เนาะ ของเนาะ
แต่เพิ่นผ่านเข้าไปพร้อม ไปเห็นเพิ่นพร้อม
นายเออายุเท่าไหร่
อ๋อ ตอนนี้ 44 ครับ
44 เนาะ เขาก็เท่ากันตัวเนี่ยนะครับ แสดงว่าเฒ่าเท่ากันอยู่
เฮ้ย เฒ่าเท่ากันนี่แหละ นี่เฒ่ากว่านี่เบิ่งเนี่ย สภาพเบิ่งสิ
แม่นว่า
บ่ใช้บริการพ่อใหญ่ลีอยู่ แปลงโฉมเพื่อถืกเลขมื้ออื่น
ครับผม เอาเตรียมฉลองวันที่ 1 เนาะ นะครับ เลขเพิ่นซื้อคือ เพิ่นว่าซื้อ 191 นะครับ กับ 15 เนาะ ก็เป็นแนวทางของนายเอเด้อครับ แบ่งปันพี่น้องเอฟซี เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่ง แต่ว่าไปถามเพิ่นอยู่เฮียนเพิ่นบ่ให้เด้ อันนี้เพิ่นถือภาพบังคับซื้อมาตัดผม เลยได้จังหวะหมอรวย คุ้มหมดเลยนะครับเนี่ย แบบบ่ได้ตั้งใจเลยเนี่ย แบบ
จับจุดเลย
จับจุดเลย
จับจุดปัดบั้งไฟไว้ ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้นก็สู้ขาหันถ้าแบบนี้
เออ นะครับ เนาะ สิละ เฮา พอผู้ฝันแม่นเฮาต้องลีลาบ่ได้ ต้องนำอย่างเดียวเนาะ ผิดถูกกันได้ก็ว่ากันไปเนาะ นะครับ เพราะว่าเราก็ผู้ฝันแม่นผู้หนึ่งอยู่ ข่าวลือข่าวหนาหูว่าเราได้ซื้อรถ รถนี่เงินสดย้อนเลขว่าซั่นว่านะครับเนาะ รถจึงบ่มีหม่องจอดไว้ รถเกี่ยว รถไถ รถขนของ รถขนดิน บาด เอาเงินไปใส่บุ เฒ่าแก่นะครับนี่ เออ เห็นหน้าจั่งซี้เฒ่าแก่เด้อ
โอ้ย
เดี๋ยวบอกหลายเขาจะ
เฒ่าแก่ใส่เงินบ่เป็นเนาะ
เด้ เมียก็บ่มี โอ้ย มากำพร้าเมียคือหมอรวยแท้
มันซุ่มกำพร้าเมียสัมภาษณ์กัน
อ๋อ ของเราบ่มีเมียเด้ ท่านมีเทียเด้เนาะ มีไป
ยัง ยัง
ท่านมีเทียเนาะ
แต่ว่ากำลังเว้ากันอยู่
โอ้ กำลังเว้าเนาะ
มีเงินไปแต่งพุ่นละ
เออ นะครับ เขาฮ้องเท่าไหร่ล่ะ
ได้ยินว่า 50,000 นี่ล่ะ
โอ้ย นำมัน ถือเลขว่านี่ละ ได้รถเมียเฮา
เอ้ย สาธุแน่
<laughs> หมอรวยสนับสนุนอยู่นะครับ ความรัก ก็ต้องมีโชคมีชัยเนาะ กับบ่เดียวหาเทวดาสุขใส่ แม่นคู่ก็บ่แคล้วกันดอกเนาะ
คนเรามันก็หวังเพิ่งดวงโชคชะตานี่ล่ะ
ครับผม
ไป เดี๋ยวเฟรนรอก่อน
เอา วันนี้ไปเตรียมรอเด้อนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับที่แบ่งปัน เอา เดี๋ยวหมารวยขึ้นตัวเลขให้เบิ่งเด้อนะครับ เอานะครับ นายเอก็สิเสริมรอแล้วเด้อนะครับ สำหรับนายเอเนาะ
ผู้ให้ขนาดเลยตอนนี้
นะครับ เพิ่นก็เป็นคนที่ฝันแม่นผู้หนึ่งนะครับ โดนๆ เพิ่นจะมาตกหลุมพรางหมารวย
แม่น อยู่บ่ยาย เดี๋ยวถ้าเงาะเขาวัง
เออ น้องว่าเขาวังก่อนนะ นะครับ ก็ถือว่าเราเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเด้อนะครับ อันนี้ให้บ่ได้ ให้ว่าแม่นเพิ่นมาตัดผมนี่คงบ่ได้เด้อนะครับ เพราะว่าเคยขอเราดูอยู่
เบิ่งคลิปมันผู้คุณหันเด้อ
เออ
ตามมานี่เขาทุกงวด
เออ นะครับ เอานะครับ พอแล้วก็ว่าไอ้ชัดละนะครับ เอานะครับ อันนี้เขาก็เอาต่อหน้านี่ละ เขาเห็นผู้ใดเขาก็นำผู้นั้นละ สำหรับนายเอเนาะ เพิ่นก็ให้มานะครับ เรียกว่าหลายตัว ปานนี้ตำรวจเลยจับโจรเด้อนะครับ โจรโดดลงน้ำนะครับ เพิ่นว่านะครับ จับได้ทั้งสองคนเลยเนาะ
โจรผู้เดียว โจรผู้เดียว
โอ้ โจรผู้เดียว แต่ว่าตำรวจสอง
แม่นแม่น
ตัวเพิ่นตี 191 เด้อนะครับ กับ 11 91 51 เป็นแนวทางของเพิ่นเด้อนะครับ ในวันนี้ ให้โชคให้หมานกับนายเอเด้อนะครับ ทั้งท้ายทั้งพี่น้องทั้งโทรศัพท์โทรเข้า เอาเบรกก่อนพี่น้อง
โอ้ย
เอานายเอ สดๆ ร้อนๆ เลยเมื่อกี้ พอดีเอฟซีโทรมาเมื่อกี้นี่ เสียโทรศัพท์เขาหั่นน่ะ เอฟซีพี่หงเนาะ เพิ่นโทรมาบอก เพิ่นว่าอันฝันเห็นหมอรวยสองคืนแล้ว ได้สระผมให้หมอรวยว่าซั่น สระแล้วบัดนี้ตั้งไปเห็นหนอนอยู่หน้าผากหมอรวยว่าซั่น หนอนเป็นฮูเป็นฮูอยู่ ว่าจะเป็นที่ขี้เดียดให้หมอรวยว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตีนะครับ เพิ่นว่าตีอัน 51 เพิ่นว่าหนอนหนึ่งหัวห้า เพิ่นว่า มันตรงกับเลขนายเอแท้ อ้าว สิบ่แม่นดวงของเอฟซีมาเข้ากันพอดีติ 51 ตรงกันโดยบังเอิญเด้อพี่น้องนะครับ
อันนี้ไลฟ์สดบ่ครับ
บ่ครับ อันนี้อัดคลิป
โอ้ย คันถืกก็ถือว่าดีครับ บ่ถืกก็สิถืกย่องซะเนาะเนาะ
อ๋อ เพิ่นจำบ่ได้ดอก เอาเงาะออกแล้ว ไม่มีไผจำเจ้าได้ดอก <laughs> ถอดเงาะออกแล้ว ฮะ บ่มีคนจำได้ดอก อ้าว สั่นละเนาะ นายเอเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ ที่แบ่งปันงวดนี้นะครับ เป็นเลขตำรวจไล่จับตำรวจเนาะ 191 นะครับ ตัดให้ 11 91 นะครับ แล้วก็ 51 เด้อนะ สำหรับนายเอเนาะ แล้วก็มีเอฟซีมันโทรมาพอดีนะครับ ฝันเห็นหมอรวยสองคืนซ้อนนะครับ หนอนจ่ออยู่หน้าผากนะครับ เพิ่นก็ตี 5115 เนาะ เอางวดนี้ก็คงสิมีโชคกัน รวยยกช่องเด้อนะครับ ขอบคุณนายเอหลายที่แบ่งปันพี่น้องเอฟซีนะครับ โชคๆ มันๆ ถึงพี่เอฟซีพี่หงนำนะครับเนาะ ขออนุญาตเอ่ยถึงจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นแบ่งปันเอฟซีเนี่ย หมอรวยก็หาเลขบ่เก่งก็อาศัยพี่น้องนี่ล่ะ ใส่พี่ใส่น้องใส่ญาติโหญาติธรรมนี่ล่ะเนาะนะครับ น้าเอลาวเป็นคนใจบุญสุนทานเด้อนะครับ เพิ่นก็เป็นคนที่ฝันแม่นผู้หนึ่ง ได้ยินข่าวซื้อรถเงินสดนะครับ นอนเงินเลขไปซั่นนะ นะครับ รถจนบ่มีหม่องจอดแล้ว ถืกแต่เลขหลาย <laughs> นะครับ ได้ส่ำนี้ล่ะนะครับ เพิ่นก็อยากอายนะครับ
ไปหาแต่พี่น้องกันละ
เด้อ
เออ เนี่ยดีกับปาเต้ ปาเต้
<laughs>
พอมีกำลังใจแล้ว เอ้า คนเฮาอยู่ได้ด้วยกำลังใจและความหวัง
แม่น แม่นครับ
ว่าล่ะ
นะครับ
เอาเฮ็ดหยังอีก แม่สร้างไงนี่
มันบ่มีหลังคาเด้ มันต้องใส่หลังคารุ่นเลียนเข้าเลียนออกของเพิ่น
โอ้ย
เงินเลขหลายๆก็ไปใช้บ่เงินเลขก็ลี่ก็ได้
เป็นอย่างนี้ถืกเลขดูอยู่นะ
ถืกดู
แจกแต่เด็กน้อยละวันนี้
แจกแต่เด็กน้อย ขนม
ขนมเด็กน้อยว่าต้องเอาเด็กน้อยมาล่อแล้วแบบนี้ เด็กน้อย 4 ขวบ 5 ขวบนี่กำลังอ้อยเอาเงินพ่อยี่ลีดีแล้ว
<laughs> ว้าว สีกากรอบซ้ำไหมเรา
โอ้ย แล่นหนีตั้งแต่ได้สินซื้อหมดแล้วเนาะ
<laughs> นะครับ
เอ้ย ไป เว้ามัวหัวฮ้วนไป
มาหัวหัวมันเนาะ เอาทีเนี่ยความฝันนี่ฝันมาได้ครับ
อะหยังอีก อีกแล้ว อีกแล้ว
มันจะผ่านมาคอกว่าคักไกลไหม
โอ้ย ก็ยังว่าฝันว่าตำรวจแล่นจับคนร้าย แล่นนำก้นมา พานมาเจ้าของไป มันโดดลงสระ ตำรวจเนี่ยไปคุบเอาในสระ แล้วก็พานเจ้าของกลับคืนไป เออ ก็เลยตีว่าเป็น 191 เกี่ยวกับตำรวจ ก็ว่าจังซี่
เออ แต่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่ เขาให้ตัวไหนมาบัดน่ะ
เอาไปซื้อบอกว่า 191 แต่ว่าเขาให้ พอจ่ายเงินแล้วเขาเอาใบเดียว บัดนี้เขาเลยว่า เอ้า เจ้าบอกข้อย 15 บ่แม่นติ ว่าซั่น ใบหนึ่งนั่น ก็เลยเอิ้นเขาเจ้ามาสองใบ
ก็เลยเอาสองใบเลย
อย่างละใบล่ะ
อย่างละใบเนาะ
เออ เขาเจ้าว่า เอ้า หามันถืก หามันมีโชค ว่าซั่น เออ เอา แค่นั้นล่ะ
มันก็คิดได้สองอย่างเนาะ หนึ่ง เฮามีดวงเขาเอามาให้เฮา
แม่น
กับแม่ค้าอยากขาย
แม่น
แค่ที่สองอย่างนี่แล้วเนาะ
เอา เออ เฮ็ดจังไดเนาะ เอา
เอาก็เอาตัวคนอยากใส่มือมาหาดวงให้เด้อ
แม่น
หาถืกรางวัลที่หนึ่งแม่ค้าว่าเราได้เห็นคลิปนี่
แม่น
<laughs> เพิ่นให้เราจักแสนหนึ่ง
ซื้ออยู่ ธ.ก.ส. ล่ะ แม่ค้าก็ซื้อกันดีๆ อยู่
เด้ ซื้อกันประจำ
เออ เนาะ เห็นมาแล้วตีว่าซั่น
เออ ถืกรางวัลที่หนึ่งมันจะได้จักดอกเนาะ
โอ้
นะครับ
บ่ฮู้ดอกคันเฮาบ่บอก
เออ เพราะหกตัวเนาะ เขาอาจจะจำได้เลขท้ายเนาะ
เออ เลขท้าย
เออ นะครับ ก็
แต่ว่าก็อยากถืกอยู่ มันที่เป็นจังได ได้ยินเขาว่าถืกแล้วอันหยังก็
รางวัลที่หนึ่งเด้
ฮ้องคับบ้าน หรือว่าที่กึบไปเลย หรือไปฟื้นโรงพยาบาล
โอ้ย หมอรวยเป็นคักแนวอื่นเลยข่อย ไม่เอ
อยากถืกเบิ่งอยู่
ถ้าหากข่อยถืกสองตัวสามตัวข่อยจะบ่มีไว้เสียงข่อย
ได้ยินแต่เขาเจ้าสร้างคอนเทนต์กันนะแม่ว่าถืกเลขแล้วอัน
อันดับแรกก็มี
ฮ้องแล่นออกบ้านนะแม่ บางคนก็ไปฟื้นโรงพยาบาลนะแม่ อยากถืกเบิ่งอยู่วันนี้เป็นอาการแบบใดนั่นนะ
เออเนาะ
มียายหนึ่งเราถืกรางวัลที่หนึ่ง พอถืกปุ๊บแล้วบัดนี้เราดีใจหลาย
ซอกเลย
ช็อกไปเลย
นั่น
ผู้ที่ได้ใช้แม่นั่นแม่นผู้อยู่นำ
อยากถืกเบิ่งอยู่
ครับ
จะเป็นแบบใด
อันพอลี่อันเที่ยวหนึ่งแหม ช่วงหนึ่งเนาะ อันก็ได้ยินเพิ่นเว้าสู่กันฟังอยู่ พอดียายหนึ่งลาวถืกรางวัลที่หนึ่ง ลาวป่วยอยู่โรงพยาบาล วันนี้อันทางลูกหลานก็ย้านยายช็อก พอลาวซื้อลอตเตอรี่ไว้มันถืกรางวัลที่หนึ่ง ก็เลยนิมนต์หลวงพ่อไปเว้าให้ หาหลวงพ่อเว้ามันสิดี เพิ่นสิบ่เป็นหยังอะนะ เนี่ยหลวงพ่อก็เลยไปยามยาย ยาย ยาย ว่าซั่น เจ้าเป็นจั่งใด ไข้ไปไข้อยู่หลวงพ่อ ก็โซกันไปโซกันมา หลวงยาย ว่าซั่น ถ้าเกิดเจ้าถืกรางวัลที่หนึ่งเจ้าเฮ็ดได้ล่ะยาย ข้าน้อยก็สิแบ่งหลวงพ่อครึ่งหนึ่งล่ะข้าน้อย ว่าซั่น หลวงพ่อช็อกเลย <laughs> เป็นหลวงพ่อช็อกต่อแทนนะครับ โอ้ย บ่แม่นยายเด้ ที่แท้เป็นหลวงพ่อเนาะ อันนี้ก็มุกตลกเด้อนะครับ
เออ แต่ก็อาจจะเกิดจริงๆ ได้
เออ เด็ก
ในสิ่งที่บ่คาดฝัน
เนาะนะครับ เอาซะละครับนะ เอ แล้วก็ฝันเด้อนะครับ ฝันว่าตำรวจไล่จับผู้ร้ายนะ ตำรวจมาสองคนโดดลงสระน้ำนะครับ ตำรวจก็ลงไปเอาจับคือกันบ่ครับ
จับได้พร้อม
จับได้พร้อมเนาะ
อยากเห็นเหตุการณ์พร้อม
เออ เห็นเหตุการณ์เนาะ ของเนาะ
แต่เพิ่นผ่านเข้าไปพร้อม ไปเห็นเบิ่งพร้อม
นายเออายุเท่าไหร่
อ๋อ ตอนนี้ 44 ครับ
44 เนาะ เขาก็เท่ากันตัวเนี่ยนะครับ แสดงว่าเฒ่าเท่ากันอยู่
เฮ้ย เฒ่าเท่ากันนี่แหละ นี่เฒ่ากว่านี่เบิ่งเนี่ย สภาพเบิ่งสิ
แม่นว่า
บ่ใช้บริการพ่อใหญ่ลีอยู่ เออ แปลงโฉมเพื่อถืกเลขมื้ออื่น
ครับผม เอาเตรียมฉลองวันที่ 1 เนาะ นะครับ เลขเพิ่นซื้อคือ เพิ่นว่าซื้อ 191 นะครับ กับ 15 เนาะ ก็เป็นแนวทางของนายเอเด้อนะครับ แบ่งปันพี่น้องเอฟซี เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่ง แต่ว่าไปถามเพิ่นอยู่เฮียนเพิ่นบ่ให้เด้ อันนี้เพิ่นถือภาพบังคับซื้อมาตัดผม เลยได้จังหวะหมอรวย คุ้มหมดเลยนะครับเนี่ย แบบบ่ได้ตั้งใจเลยเนี่ย แบบ
จับจุดเลย
จับจุดเลย
จับจุดปัดบั้งไฟไว้ ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้นก็สู้ขาหันก็แบบนี้
เออ นะครับ เนาะ สิละ เฮา พอผู้ฝันแม่นเนี่ย เฮาต้องลีลาบ่ได้ ต้องนำอย่างเดียวเนาะ ผิดถูกกันได้ก็ว่ากันไปเนาะ นะครับ เพราะว่าเราก็ผู้ฝันแม่นผู้หนึ่งอยู่ ข่าวลือข่าวหนาหูว่าเราได้ซื้อรถ รถนี่เงินสดย้อนเลขว่าซั่นว่านะครับเนาะ รถจึงบ่มีหม่องจอดไว้ รถเกี่ยว รถไถ รถขนของ รถขนดิน บ้าด จะเอาเงินไปใส่บุ เฒ่าแก่นะครับนี่ เออ เห็นหน้าจั่งซี้เฒ่าแก่เด้อ
โอ้ย
เดี๋ยวบอกหลายเขาจะไป
เฒ่าแก่ใส่เงินบ่เป็นเนาะ
เด้ เมียก็บ่มี โอ้ย มากำพร้าเมียคือหมอรวยแท้
มันซุ่มกำพร้าเมียสัมภาษณ์กัน
อ๋อ ของเราบ่มีเมียเด้ ท่านมีเทียเด้เนาะ มีไป
ยัง ยัง
ท่านมีเทียเนาะ
แต่ว่ากำลังเว้ากันอยู่
โอ้ กำลังเว้าเนาะ
มีเงินไปแต่งพุ่นละ
เออ นะครับ เขาฮ้องเท่าไหร่ล่ะ
ได้ยินว่า 50,000 นี่ล่ะ
โอ้ย นำมัน ถือเลขว่านี่ละ ได้รถเมียเฮา
เอ้ย สาธุแน่
หมอรวยสนับสนุนอยู่นะครับ ความรัก ก็ต้องมีโชคมีชัยเนาะ กับบ่เดียวหาเทวดาสุขใส่ แม่นคู่ก็บ่แคล้วกันดอกเนาะ
คนเรามันก็หวังเพิ่งดวงโชคชะตานี่ล่ะ
ครับผม
ไป เดี๋ยวเฟรมรอก่อน
เอา วันนี้ไปเตรียมรอเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับที่แบ่งปัน เอา เดี๋ยวหมอรวยขึ้นตัวเลขให้เบิ่งเด้อนะครับ เอานะครับ น้าเอก็สิเสริมหล่อแล้วเด้อนะครับ สำหรับน้าเอเนาะ
ผู้ให้ขนาดเลยตอนนี้
นะครับ เพิ่นก็เป็นคนที่ฝันแม่นผู้หนึ่งนะครับ โดนๆ เพิ่นจังจะมาตกหลุมพรางหมอรวย
แม่น อยู่บ่ยาย เดี๋ยวถ้าเงาะเขาวัง
เออ น้องว่าเขาวังก่อนนะ นะครับ ก็ถือว่าเราเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเด้อนะครับ อันนี้ให้บ่ได้ ให้ว่าแม่นเพิ่นมาตัดผมนี่คงบ่ได้เด้อนะครับ เพราะว่าเคยขอเราดูอยู่
เบิ่งคลิปมันผู้คุณหารเด้อ
เออ
ผ่านมานี่เขาทุกงวด
เออ นะครับ เอานะครับ พอแล้วก็ว่าไอ้ชัดละนะครับ เอานะครับ อันนี้เขาก็เอาต่อหน้านี่ล่ะ เขาเห็นบ่ได้เขาก็นำผู้นั้นล่ะ สำหรับน้าเอเนาะ เพิ่นก็ให้มานะครับ เรียกว่าหลายตัว ฝันเห็นตำรวจไล่จับโจรเด้อนะครับ โจรโดดลงน้ำนะครับ เพิ่นว่านะครับ จับได้ทั้งสองคนเลยเนาะ
โจรผู้เดียว โจรผู้เดียว
โอ้ โจรผู้เดียว แต่ว่าตำรวจสอง
แม่นแม่น
ตัวเพิ่นตี 191 เด้อนะครับ กับ 11 91 51 เป็นแนวทางของเพิ่นเด้อนะครับ ในวันนี้ ให้โชคให้หมานกับน้าเอเด้อนะครับ ทั้งไทยทั้งพี่น้องโทรศัพท์โทรเข้า เอาเบรกก่อนพี่น้อง
โอ้ย
เอาน้าเอ สดๆ ร้อนๆ เลยเมื่อกี้ พอดีเอฟซีโทรมาเมื่อกี้นี่ เสียงโทรศัพท์เขาหั่นน่ะ เอฟซีพี่หงเนาะ เพิ่นโทรมาบอก เพิ่นว่าอันฝันเห็นหมอรวยสองคืนแล้ว ได้สระผมให้หมอรวยว่าซั่น สระแล้วบัดนี้ตั้งไปเห็นหนอนอยู่หน้าผากหมอรวยว่าซั่น หนอนเป็นฮูเป็นฮูอยู่ ว่าจะเป็นที่ขี้เดียดให้หมอรวยว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตีนะครับ เพิ่นว่าตีอัน 51 เพิ่นว่าหนอนหนึ่งหัวห้า เพิ่นว่า มันตรงกับเลขน้าเอแท้ อ้าว สิบ่แม่นดวงของเอฟซีมันเข้ากันพอดีติ 51 ตรงกันโดยบังเอิญเด้อพี่น้องนะครับ
อันนี้ไลฟ์สดบ่ครับ
บ่ครับ อันนี้อัดคลิป
โอ้ย คันถืกก็ถือว่าดีครับ บ่ถืกก็สิถืกย่องซะเนาะเนาะ
อ๋อ เพิ่นจำบ่ได้ดอก เอาเงาะออกแล้ว ไม่มีไผจำเจ้าได้ดอก <laughs> ถอดเงาะออกแล้ว บ่มีคนจำได้ดอก อ้าว สั่นละเนาะ น้าเอเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ ที่แบ่งปันงวดนี้นะครับ เป็นเลขตำรวจไล่จับตำรวจเนาะ 191 นะครับ ตัดให้ 11 91 นะครับ แล้วก็ 51 เด้อนะ สำหรับน้าเอเนาะ แล้วก็มีเอฟซีมันโทรมาพอดีนะครับ ฝันเห็นหมอรวยสองคืนซ้อนนะครับ หนอนจ่ออยู่หน้าผากนะครับ เพิ่นก็ตี 5115 เนาะ เอางวดนี้ก็คงสิมีโชคกัน รวยยกช่องเด้อนะครับ ขอบคุณน้าเอหลายที่แบ่งปันพี่น้องเอฟซีนะครับ โชคๆ มันๆ ถึงพี่เอฟซีพี่หงนำนะครับเนาะ ขออนุญาตเอ่ยถึงจักหน่อย เพราะว่า